เองต้องผิดต้องรู้สึกว่าแย่ปล่อยวางบ้างก็ได้พี่ว่าถ้าเราเข้าใจกับการใช้ชีวิตนะ สุขให้เก็บทุกข์ให้วางนะชีวิตเราจะสุขมากกว่านี้อีกนะสุดท้ายแล้วนะครับสุขในทุกข์ให้เป็น แล้วเราจะสุขทุกสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะทุกข์แค่ไหนเราก็สุขกับมันได้เป็นอย่างเงี้ยนี่คือศิลปะในการพูดกับคน คราวนี้ หน้าไหนก็ได้ว่างๆพี่ครับเขียนเลขหนึ่งถึงเลขเก้าให้โชคหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเรียงไปเลยนะครับ เชฟสี่โมงแล้ว โชคลืมแป๊บเดียวครับ เรียงยาวเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สรุปตรงนี้นิดหนึ่งแล้วก็เหลือโชคพอแล้ว พี่ครับเขียนเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ยาวเลยจากเลขหนึ่งไปถึงเลขเก้า โชคต้องการจะบอกพี่ว่าอะไรรู้ไหมดาวทุกดวงหนึ่งถึงเก้าเป็นทุกสภาวะอารมณ์ของคนจริงไหมแล้วทุกสภาวะอารมณ์ของคนจะจบลงด้วยอะไรรู้ไหม ไม่สุขก็ทุกข์แสดงว่าใต้เส้นที่พี่เขียนไปให้เขียนหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดใต้เส้นเลยครับพี่
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ครับใต้เส้นเลยหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดครับตรงนี้เลยก็ได้ ใช่ครับพี่ชายหกกับเจ็ด พี่รู้ไหมครับดาวคืออารมณ์จริงไหม ฟังไว้ก่อนนะครับดาวอาทิตย์ได้ยศได้ตำแหน่งได้อย่างที่คาดหวังมีความสุขไหม แต่ถูกคนคาบตำแหน่งไปแย่งตำแหน่งได้เป็นไงแบบอาทิตย์ก็เฟลไหม สุดท้ายดาวอาทิตย์ขึ้นมาถ้าเราได้เราก็สุขไหม ถ้าผิดหวังก็กลายเป็นเสาไหม โชคยังจะบอกว่าดาวทุกดวงมีทั้งสุขและทุกข์ แล้วสุขและทุกข์แสดงออกด้วยหกกับเจ็ดเพราะหกคือความสุขเสาคือความทุกข์เข้าใจไหมดาวจันทร์ดาวจันทร์ เราใจดีเมตตากับเขา แล้วเขาก็สำนึกบุญคุณเราก็สุขไหม แต่เราดีกับเขาแล้วสุดท้ายเขามาว่าเราเสียหายเหมือนว่าเราไปร้ายกับเขาเห็นไหมเราก็เสียใจไหม ก็กลายเป็นทุกข์ไหมแสดงว่าดาวจันทร์ก็ซ่อนอะไรสุขกับทุกข์ไหม ดาวอังคารขยันใช่ไหมทำแล้วสำเร็จอย่างที่คิดเป็นไงบ้าง สุขไหม แต่ทำแล้วล้มเหลวเฟลไหม ก็กลายเป็นเสาไหม ดาวพุธโปรเจกต์ความคิดแผนการที่วางไว้สำเร็จเหมือนตามที่วางไว้ดังประสงค์เลยมีความสุขไหม แต่สุดท้ายที่วางไว้ผิดพลาดหมดเลยเป็นไงบ้าง เฟลนะก็กลายเป็นทุกข์ไหม พฤหัส ที่คิดไว้ว่าดีว่าถูกต้อง นึกออกไหมครับที่คิดไว้ว่าดีว่าถูกต้องแต่สุดท้ายนะครับ เราแนะนำเขาด้วยความปรารถนาดีเข้าใจไหมพฤหัสแปลว่าสอนเข้าใจไหมครับแต่สุดท้ายเขาหาว่าเราไปด่าเขาว่าเขาเข้าใจเราผิด ก็กลายเป็นทุกข์ไหม เห็นครูไหม ไปค้ำประกันหนี้กยศกู้อะไรต่างๆเห็นไหมครับแล้วสุดท้ายนักเรียนแม่งเชิดแล้วครูเป็นอะไร ต้องขายบ้านขายอะไรที่เป็นข่าวเห็นไหมเนี่ยแหละพฤหัสเป็นไงบ้าง มองในความเป็นครูเพื่อสงสารแต่สุดท้ายลูกศิษย์ไม่ได้สำนึกทำให้ปัญหาสุดท้ายต้องอะไรไม่มีบ้านอยู่ตอนแก่เห็นไหมเห็นไหมพฤหัสสุดท้ายนะครับใช้ไม่เป็นก็กลายเป็นเสา ทำสำเร็จก็กลายเป็นสุขเห็นไหมดาวศุกร์เหมือนกันได้เงิน กลายเป็นสุขไหม ผิดหวัง ความรักถูกเป็นถูกแปรเปลี่ยน แฟนนอกใจก็กลายเป็นทุกข์ไหม ได้เงินมาก็กลายเป็นสุขเสียเงินให้คนอื่นถูกหลอกถูกโกงก็กลายเป็นเสาไหม นี่คือที่มาคำว่าอะไรไหมพี่ครับดาวทุกดวงมันซ่อนสุขและทุกข์ ดาวทุกดวงมันซ่อนเสาและสุขจริงไหม ต่อไปดาวเสาร์ ดาวเสาร์นะครับมันเป็นความนะครับอันนี้ครับดาวเสาร์คือความอดทน อดทนแล้วทุกอย่างผ่านไปได้ก็กลายเป็นความสุขไหม แต่อดทนแล้ว จนบ้า อดทนแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ก็กลายเป็นทุกข์หนักกว่าเก่าไหมอดทนเพื่อเขาแล้วแต่ผลที่ได้กลับมามันเลวร้ายกว่าเก่าเป็นไงบ้างก็กลายเป็นผิดหวังไหม เห็นไหมเสามันยังมีเสาเข้ามาซ้อนอยู่เลยเห็นไหม ราหู ราหูแปลว่าการจริงๆราหูนักเลงนักกินนักเที่ยวนักเล่นนักรักหรือความอยากเสพ ลงแดงได้เสพมีความสุขไหม อยากเล่าได้กินเหล้ามีความสุขไหมอยากไปเที่ยวได้ไปเที่ยวอยากฟังหมอลำได้ไปดูหมอลำได้มีความสุขไหมแต่สุดท้ายไม่ได้ไปพ่อไม่ให้ไปแม่ไม่ให้ไปต่างๆเป็นไงบ้างโวยวายจะเป็นจะตายก็กลายเป็นทุกข์ไหม ลงแดงนึกออกไหมครับไม่ได้เสพก็กลายเป็นทุกข์เห็นไหม ดาวเกต คนกราบไหว้นับถือลาภสักการะเยอะแยะเป็นยังไงบ้างรู้สึกดีไหม เห็นไหมครับรู้สึกดีแต่เวลาเขาหมดความสักการะหมดความเคารพล่ะเป็นไงบ้าง ก็กลายเป็นผิดหวังเฟล ดาวทั้งเก้าดวงแท้จริงนะครับมันซ่อนสุขและซ่อนทุกข์ไว้ทุกดวงนะ เราอย่าอ่านแค่ดวงว่ามันมีอะไรแต่ดาวนะครับทุกอันมีคุณค่ารู้จักใช้ให้เป็นเพราะสุดท้ายถ้าบริหารดาวให้เป็นมันจะเติมเต็มคุณภาพดาวให้กลายเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างอัตโนมัติ ดังนั้นวิธีแก้หรือปรุงดาวก็คือแก้ดาวที่เสียแต่ตอนนี้ก่อนจะปรุงดาวพี่ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าในดาวที่แท้จริงแล้วมันมีทั้งดาวที่เป็นสุขและดาวที่เป็นทุกข์อยู่ในดาวที่เป็นหัวข้อมัน แสดงว่าดาวทุกดวงซ่อนสุขและทุกข์ อ่านข้อนี้ให้ได้แต่รู้ไหม หกกับเจ็ดเราเรียกว่าสุขในทุกข์ให้เป็น แล้วขีดเส้นใต้ระหว่างหกกับเจ็ดขีดเส้นใต้หกกับเจ็ดไปอีก อ่ะดาวอะไรอยู่ภายใต้หกกับเจ็ด พี่ครับขีดเส้นใต้อ่ะขีดแล้วใช่ไหม ขีดเส้นใต้หกกับเจ็ดใช่ดาวอะไรอยู่ตำแหน่งนี้ ดาวอะไรอยู่ตำแหน่งนี้ ดาวอะไรอยู่ตำแหน่งนี้ พี่รู้ไหม
ลาก
พฤหัสถูกต้อง พฤหัสมีสติสักอย่าง ความมีสตินะทุกอย่างมีสติก็ไม่ทุกข์มากจริงไหมสุขอย่างมีสติก็ไม่หลง จริงไหมแสดงว่าดาวพฤหัสคือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางเส้นนี้คือนิพพาน พี่ลองดูสิมันแบ่งอะไรดาวเก้าดวงพฤหัสอยู่ตรงกลาง จริงไหม ลองดูนะครับ มันเป็นดาวที่อยู่ตรงกลาง พี่ลองดูนะดาวหนึ่งสองสามสี่ เป็นดาวแห่งความพร้อม ของชีวิต แต่หกเจ็ดแปดเก้าเห็นไหม เป็นดาวแห่งความเชื่อหรือความคาดหวังของชีวิต มันจะแยกกันอย่างนี้เห็นไหม หนึ่งสองสามสี่นะครับมันเป็นดาวแห่งว่าจุดยืนของชีวิต นึกออกใช่ไหมครับ ดาวอาทิตย์ชื่อเสียงยศศักดิ์อะไรเข้าใจไหมครับดาวจันทร์สังคมรายล้อม ดาวอังคารบารมีและอำนาจ ดาวพุธธุรกิจหน้าที่การงานเห็นไหมครับเราเรียกว่าปัจจัยจริงรายล้อมของสังคม แต่ดาวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวเก้า มันเป็นอารมณ์ภายใน กิเลสไหมดาวศุกร์เห็นไหมกิเลสสมบัติเข้าใจยังเป็นอารมณ์ภายใน เจ็ดความทุกข์ก็เป็นอารมณ์ภายในไหม ความโลภความหลงดาวราหูก็เป็นอารมณ์ภายในไหม ดาวเกตความเชื่อและความศรัทธาเป็นอารมณ์ภายในไหม แสดงว่าห้ามันเทคความจริงกับความเชื่อเข้าใจยัง ดังนั้นห้าคือเส้นทางนิพพานก็คือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางแสดงว่า ถึงจะสุขก็ไม่หลงสุขคุณก็ยังมีความสุขกับมันได้ ตลอดถึงจะทุกข์คุณไม่หลงทุกข์คุณก็ไม่ได้ทุกข์กับมันจริง ดังนั้นนะครับตัวครองสติที่ควรจะแนะนำลูกค้าและตัวพี่เองคืออะไรไหมรักษาสติพิจารณาทั้งสุขและทุกข์อย่าไปหลงกับมัน แต่ให้รู้ก่อนมันว่าปัจจัยจริงของชีวิตสุดท้ายมันจบลงไม่สุขก็ทุกข์ไม่สำเร็จก็ล้มเหลวไม่ได้ก็ต้องเสีย เห็นไหมครับชีวิตเป็นอย่างนั้นดังนั้นเส้นทางดาวเท่ากับเส้นทางชีวิตแค่นั้นเอง ไม่ได้ยาก แต่ยากชิบหายกว่าจะเข้าใจอย่างนี้นะพี่ อย่าเพิ่งเบื่อโชคนะพี่วัน วันนี้มันสี่โมงแล้วแต่ขอโทษนะครับ ทุกครั้งโชคจะอัดและเข้มข้นกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นพี่จะต้องทุ่มเทในการที่เริ่มทำเข้าใจตามโชคที่สำคัญนะครับ หนังสือที่ได้ไปกลับไปอ่านผ่านตา ไอ้เล่มไอ้เล่มที่ให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไอ้เล่มที่ให้อ่ะเรียนเจ็ดตัวเจ็บแล้วค่อยไปอ่านมันจะเข้าใจยิ่งขึ้นว่ามันชนความหมายอะไรแต่ไอ้คู่มือเล่มใหญ่ตรงนี้ครับพี่จะต้อง ต้องไปอ่านผ่านตาว่าดาวมีความหมายตื้นลึกยังไงบ้าง อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญโชคขออีกสามครั้งแล้วสุดท้ายขอหน้าด้านอีกสี่ครั้งที่โชคจะยัดเยียดตัวเองสอนพี่ในเรื่องเลขศาสตร์ต่างๆสรุปเลยได้บ้างพี่ชาย จะปล่อยกลับแล้ว
ยังมึนอยู่เลยครับตอนนี้
นั่นแหละจริงๆเพราะพี่ไม่เคยรู้ไงแต่เริ่มเห็นไหมว่าการเรียนดวงมันไม่ได้ยากแต่ตอนนี้พี่ไม่ได้ปัจจัยมาว่ามันพี่ไม่ได้มีพื้นความรู้กับมันมา
ครับ
แต่ไม่เป็นไรหรอกตรงเนี้ยโชคจะไปตัดต่อลงลงลง YouTube ให้
ครับผม
แล้วพี่ค่อยตามดู แต่พอที่เริ่มแกะเริ่มได้อยู่บ้างนะ
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ต้องไปฝึกไอ้ตัวไอ้พวกเนี้ย พวกไอ้คำพวกเนี้ยครับผมความหมายมัน
โชคถึง โชคถึงได้บอกพี่ไงว่าให้พี่เขียนไปหน้าเดียวเลยว่า ตัวเองอะไรต่างๆแค่นั้นเองพี่ครับทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดแต่เวลาเราเขียนดวงจริงเวลาเรียนนะครับมันเป็นตารางเปล่าๆไม่มีคำพวกนี้ให้นะ อันนั้นยากหนักกว่าเก่าเราต้องคุ้นเคยกับมันพี่สาวครับสรุปอะไรได้บ้าง
ยังงง
งงหน่อยนะ โชคสอนยากต้องขอโทษทีเพราะโชคต้องสอนในความเป็นจริงของมัน ดังนั้นโชคจะไม่ได้โชคไม่ได้เปิดตำราสอนนะโชคจะสอนตามที่คำถามพวกพี่ skill หรือว่าดึงความศักยภาพพวกพี่ทั้งหมดเลยเพราะถ้าเรียนไปตาม step นะครับทำให้โชคไม่พัฒนาในการสอน พี่ชายครับได้อะไรบ้างไหมสรุปอะไรได้บ้างไหม
ได้เยอะเลยครับ ได้เทคนิคการอ่านอย่างเงี้ย เยอะเลย ทั้งเอาดาวมาผสมภพภพผสมดาวอะไรเงี้ยครับ แตกแตกลายมาแล้วก็ที่อาจารย์แนะนำสุขและทุกข์อย่างเงี้ยครับ มันมีความหมายของมันตัวมันเอง
มันมีของมันจริงๆ
ใช่ครับ
จริงๆนะครับเราอะชอบตั้งเป้ากับความคาดหวังทุกอารมณ์ แต่เราไม่เคยตรวจสอบว่าทุกอารมณ์ที่เราตั้งเป้ากับมันสำเร็จหรือล้มเหลว
ครับ
แต่เราจะรู้ตัวอีกทีเมื่อตอนที่เรารู้สึกว่าเฟล ไม่ได้ดังใจผิดหวังเราจะรู้สึกว่ามันเฟลนะพี่เริ่มชู้ไหมครับว่าปกติของชีวิตมนุษย์เราอะความผิดหวังเป็นเรื่องธรรมชาติ สังเกตไหมเวลาเราได้นิดหน่อยนะครับดีใจตายแม่งถูกหวยสองตัวเป็นไงบ้างห้าสิบบาท สามพัน อย่างเงี้ยดีใจตายห่านึกออกใช่ไหมครับกับทำงานได้เงินเดือนมาก้อน หนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่น ยังไม่เห็นดีใจเท่ากับถูกหวย สามพัน เลยเห็นไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งเป็นทริคเนี่ย พูดคำว่าถูกหวย สมมุติว่า ซ่อมรถ เอาง่ายๆก่อนถูกหวยรถชน ซ่อมรถมา หมื่นห้าพัน แต่ถูกหวยสองตัว นึกออกใช่ไหมครับสองร้อยบาทได้มา หมื่นสองพัน นึกออกไหมครับ แค่สลับตำแหน่งนะรถชนก่อนกับถูกหวยรถชนเสียไป หมื่นห้าพัน ถูกหวยได้มา หมื่นสองพัน พี่รู้ไหมครับมนุษย์เรานะครับทั้งทั้งปริมาตรเดียวกันนะแต่ความดัดจริตในใจต่างกันสิ้นเชิง รถชน เสียไป หมื่นห้าพัน โคตรเซ็งเลยจริงไหมแต่ถูกหวยมา หมื่นสองพัน เท่านั้นเป็นไงบ้างโหยถ้าไม่ได้หวยงวดนี้กูตายดีใจมากเลยกับคำว่า หมื่นสองพัน เข้าใจไหม เพราะไม่เห็นโอกาสแล้วมันเสียเงิน หมื่นห้าพัน กับถูกหวยมา หมื่นสองพัน แล้วอยู่ๆนะครับวันรุ่งขึ้นรถชนเสียไป หมื่นห้าพัน เฮียเอ้ยกูไม่น่าถูกหวยเลยแม่งทุกขลาภแท้ๆเห็นอารมณ์ไหม แค่สภาวะของลำดับนะทั้งทั้งปริมาตรของเรื่องเท่ากันไหมเท่ากันแต่ลำดับที่ทุกข์ในใจคนต่างกัน แสดงว่าเห็นยัง ลำดับมีผลต่อชีวิต ทั้งทั้งผลมันเกิดเดียวกันแสดงว่าแคร์ที่ผลหรือให้ความสำคัญกันการจัดลำดับ จงให้ความสำคัญกับการจัดลำดับ มากกว่าหวังผลนะ นึกภาพออกไหมเพราะสุดท้ายนะครับบริหารลำดับไม่เป็นผลที่ได้ต่อให้เหมือนกันสุดท้ายค่าที่มีผลต่อใจต่างกันนะ รถชนปุ๊บเสียแน่ๆแต่เวลาถูกหวยมาช่วยโคตรดีใจเลยจริงไหมว่ากูมีทางออกแล้ว แต่ลองถูกหวยไปสิแล้วมาถูกรถชนเท่านั้นแหละโอ้โหไม่น่าถูกหวยเลยเห็นไหมหลายๆคนจะพูดแม่งโคตรซวยเลยแม่ง เข้าใจเหตุผลยัง ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าลำดับก็มีผลต่อความรู้สึกคนเห็นไหมดาวทุกดวงมันซ่อนทั้งอารมณ์วิธีคิดมุมมองทักษะแล้วฟังไว้นิดหนึ่งนะดาวทุกดวงมันมีเหตุให้แก้และ และผล ในตัวมันเองอยู่ มองส่วนขาดมันให้เป็น จดคำสุดท้ายไว้ ความต้องการคือส่วนที่ขาด ครั้งหน้าจะขยายคำนี้ให้ถ้าพี่เข้าใจคำนี้นะพี่จะอ่านทุกคนในโลกได้หมดเลยว่าคนนี้เข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์อะไรคนนี้มาดูดวงต้องการอะไรแล้วพี่จะสนองตอบได้อย่างที่ต้องการเพราะพี่ต้องเสกสุขไม่ เสกสุขเพื่อล้างทุกข์ให้กับเขา นี่คือเทคนิคในการที่ว่าแนะนำลูกค้าให้สำเร็จ โดยให้เขา เราเรียกว่าปลดทุกข์กับเรายังไง อ่านความต้องการให้ได้เมื่อความต้องการรู้เขาคืออะไรแล้วแก้ปัญหาให้ตรงอย่างที่เขาต้องการเท่ากับเราสร้างสุขแล้วไหมแสดงว่าเรากำลังจะโยกดาวทุกดวงไม่ว่าจะเป็นดีร้ายแค่ไหนก็แต่ให้มาลงสุข แล้วเวลามาลงสุขได้ที่เขาสำเร็จได้เราค่อยยัดพฤหัสเพื่อประคองใจเขาให้อะไร ให้รักษาสุขได้อย่างมั่นคงโชคดีมีความสุขทุกคนครับพี่สวัสดีครับ